ขอเชิญร่วมรับชมงานมหกรรมคุณภาพ Quality Fair ประจำปี 2563 ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 20-21 สิงหาคมนี้ เวลา 8:30 น. ถึง 12 น. โดยเป็นการประชุมแบบออนไลน์ Real Time อย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะเราจะมากันในธีมของ Lesson Learned from COVID-19 Management ศิริราช New Normal เรียนรู้สู้โควิดวิถีใหม่ในศิริราชค่ะ
ซึ่งมีหัวข้อการเสวนาที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากมายค่ะ อาทิเช่น วิธีการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย 2P Safety ในระบบบริการสุขภาพ และการจัดการทรัพยากรบุคคลในยุคดิจิทัลค่ะ
โดยบทเรียนของโควิด -19 นะคะ จะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนมุมมอง เพื่อสร้างวิถีใหม่สู่แนวปฏิบัติในอนาคตค่ะ
ทุกท่านสามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง SiBN IPTV Siriraj Channel และ Facebook งานพัฒนาคุณภาพ
แล้วมาร่วมกันบริหารคุณภาพสู่ความเป็นเลิศกันนะคะ
แล้วมาร่วมกันบริหารคุณภาพสู่ความเป็นเลิศกันนะคะ